สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับ พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวนะครับผม สำรวจราคางัวประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลอยู่ที่ตลาดนัดหนองแกหรือตลาดนัดชมภูบุตรนะครับตลาดเปิดทุกวันเสาร์ นะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้มีงัวมีควายเข้ามาหลายนะครับผมมาซื้อหลายนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ที่พาสำรวจนะครับ งัวแม่ลูกนะครับแม่เดียวแม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สวัสดีครับ แม่เดียวป่ะครับตัวนี้หรือผสมแล้ว แม่แยกลูกไปแล้วนะครับเนาะแม่เขาผสมตัวใดไปอีกแล้วครับ VL Lojo นะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้งัว สูงๆสดๆไปเลี้ยงนะครับ หลายไปไหนครับผมเปิดไว้ 45,000 ส่งฟรีนะครับเอกสารใบหลอดครบนะครับผสมได้ละจังมือหรอครับ ผสมในเดือนหนึ่งพอดีนะครับเปิดไว้ 40,000 นะครับงัวเฮาอยู่อำเภอใดก็ครับ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ 095 158 058 9571 นะครับ ตัวสดดีสลิงชิดดีนะครับ มูวิตำนี้เนาะครับเนาะ ประกันตำหนินะครับ นี่แหละครับ ตัวแดงนี่แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับผม
สองตัวครับ
สองตัวนี่เนาะ
F1 ครับ
ตัวนี้แหละครับ สาวน้อยจักเดือนครับผม
318
18 เดือนนะครับลูกของตัวไหนครับ ลูก CY096 นะครับ
เรียบร้อยครับ
จด F เรียบร้อยนะครับ
ตัวนั้นก็ลูกไป520ครับ
F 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 I S S V
S5V
F S 5 V นะครับเบอร์ 01 นะครับ ลูกของตัวใดก็ครับ
ลูกCY096
ลูก CY096 นะครับเปิดไปหลายบันไดครับ
เปิดไว้77,000ครับ
77,000 บาทนะครับ ตัวต่อกันนะครับ
ครับตัวต่อกันนั่นลูก520ครับลูก SK 520
FK
แม่นครับ
520นะครับ ตัวนี้นะครับแดงๆสดๆเลยนะครับสักเดือนครับตัวนี้
ซ้ำกันครับอายุซ้ำกัน
นะครับผม ราคาสำคัญนะครับ ตัวนี้พ่วงหางใหญ่ดีนะครับกกหางใหญ่ดีนะครับ
เป็นสัตว์ที่หนึ่งเหรอครับ
เป็นสัตว์ที่หนึ่งแล้วนะครับเนาะ เปิดไลฟ์เป็นไงครับตัวนี้
ราคาเดียวครับ
ราคาเดียวกัน 77,000 บาทเนาะนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
095ครับ
095
147
147
6727
6727ซื้อพ่อยังก็ครับ พ่อติ้ว
คำปฏิ
พ่อคำพี่ติ้วนะครับง้อยจุมเพื่ออะไรครับ
พ่อติวครับ
เพื่อติ้ว ปะติ้ว
ปฏิยโสคนละ
ยะโสนะครับ
ขอจะลอยบ่ได้บ่
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
นี่แหละครับ แม่เดียวบ่ครับผม
ครับ
แม่เดียวเขาเปิดไปหลายไปเลยครับ
55ครับ
55,000 บาทนะครับ
ครับผม ครับผ่านรอบ
ถ้าผ่านหลอดสมให้ตัวได้ไหมครับ
ผมอเมริกา
อเมริกัน799หรือว่าอเมริกัน999
รหัสเป็นยัง
อเมริกัน
779
779นะครับผมเปิดไว้50,000เปิดไว้55,000นะครับแม่เดียวเนาะไม่เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่เดียวครับ
แม่เดียวนะครับผม ผสมได้เดือนละครับ
ผ่านรอบ วันอาทิตย์
ทานรอบนะครับ
เต็มเดือน แน่ๆเลยนะ
เดือนหนึ่งเดือนพอดีนะครับก็ติดแล้วล่ะนะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
081
081 053 5715ซื้อพ่อยังก็ครับ ห้อยออดเมืองสวงนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้สายพันธุกรรม งัวแดงบราห์มันไปเลี้ยงกะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ทางนี้แหละครับผม หลายไปไหนล่ะครับ 33,000นะครับผม แยกลูกไปแล้วบ่ครับ
บ่งวดกันได้19 เดือน
โอ้งัวสาวบ่ พร้อมเซิงเนาะครับเนาะไม่ได้ผสมเนาะ
จ้าบ้านผสม
นะครับผม หลายไปไหนก็ครับ เปิดไว้หลายไปไหนก็ครับ 33,000นะครับ ต่อรองได้เนาะ แม่อยู่ไสก็ครับบ้านอยู่ไสก็ อยู่จังหาร อยู่จังหารนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ บ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ โอ้นาเขาอ่ะ บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ได้เอาหม่องนี้ออกลูกดอก นะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ 093 439 0536นะครับผมซื้อแม่หยังก็ครับ แม่ลิเนาะครับเนาะ แม่ลิจังหารนะครับขอบคุณหลายๆครับมันหมานเด้อแม่เด้อ คุณแม่ลูกบ่ครับ
ฮะ
คุณแม่ลูกบ่ครับ
แม่นแม่น
หลายปานใดครับ
เจ็ดโอ้57,000ตัวนั้น75,000
57,000 บาทนะครับ คุณแม่ลูกเปิดไว้57,000 บาทนะครับลูกของตัวใดครับ ลูกของตัวใดครับ
ลูกแรกนี่ครับ
ลูกแรกลูกของตัวใดครับ
ลูก KF68
ลูกเคฟ68นะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อย
เออ
พี่น้องผู้ที่เกี่ยวเขาออกแล้ว
การน้ำเลี้ยง งัวน้ำท่วมงัวน้ำท่วม
พี่น้องผู้ที่เกี่ยวเขาออกแล้วนะครับก็เอางัวไปเล็มหญ้ากันเลย นะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
08
08
547
547
573
573
14ครับผม
14นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ผม
สวัสดีครับ โอ้ยคือยืนนิ่งดีแท้นี่
สวยสวย
โอ้แม่นี่เลีย
เดือนเครื่อง
บ่ไปใส่เลยบาดนี้ โอ้ตัวแม่ย่างดี โอ้ย นี่แหละครับ หลายเป็นไหนครับผม 41,000 บาทนะครับ ราคางัวเพิ่นได้ขยับเลยเนาะพี่เนาะ แม่สาวหรือแม่เดียวครับ แม่เดียวผสมไป บ่ทันได้ผสมนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ 065 737 2407นะครับผม สวัสดีครับ ไหลเป็นไดล่ะครับยืนจับอยู่นี่
39ครับ
39,000 บาทเนาะ
แม่น
นะครับผมพี่น้องผู้ที่อยากได้งัวสดๆไปเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยงหญ้านะครับ ก็ งัวผสมไปครับ
ยังค่ะยังว่าปี9 เดือน
งัวปีเก้าเดือนเพิ่นได้ผสมออกจากคอกแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับบ่ได้ผ่านได้ห้อยครับคนขายเอามาเอง คนเลี้ยงเอามาขายเอง นะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
087
087
9598
9598
จ้ะ
นะครับผมชื่อแม่หยังก่อครับ
แม่ลำดวนจ้ะ
แม่ลำดวนงัวอยู่ไสก่อครับผม
อำเภอโพนทองค่ะ
อำเภอโพนทองจังหวัด
101
ร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ค่าอีหยังนั่นเนี่ย สาม
พาพี่น้องมามึงราคางัวเนื้อกันนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผม
มื้อนี้เอามา2ตัวบ่ครับ
ครับสองตัว
รายละจังไดล่ะครับ
ตัวนี้ 3,000 23,000
23,000 บาท
ตัวนี้26,000
ตัวนี้ 26,000 นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่หางัวเนื้อนะครับไปเขาขุนนะครับ
ครับผม
หรือไปจับสัตว์หรือเขาคอกเขาฟาร์มนะครับก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
098
098
193
193
1692
1692นะครับผมชื่อพ่อหยังก่อครับ
ขออนุญาตครับ
พ่อย่านะครับขอบคุณหลายๆครับ
ได้เดี๋ยวจะเรียก
หลายไปไหนล่ะครับ ภูน้อยภูเนี่ย หลายไปไหนก็ครับ 27,000 บาทนะครับผม เข้าหน้าเลยนะครับราคางัวเนื้อนะครับผม หนังดีนะครับงัวเขาอยู่อำเภอใดก็ครับ อยู่จตุนะครับร้อยเอ็ดเฮาเนาะ คู่แม่ลูกครับในเอามาคู่แม่ลูกเนาะเอาคู่แม่ลูกจักบาทครับ52นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
083
083 887 2124นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ของคุณพ่อปะครับตัวนี้ ของพ่อปะครับ
คุณห้อง42บ่แม่นเหรอ
นี่บอกครับ เนี่ยเพิ่นห้องไว้42บ่ครับ โอ้นอนลงแล้วพอดีนะครับตัวนี้ 42,000นะครับ
มาพี่สัญญากะ
42,000นะครับ
นี่เด้อนี่เด้องอกไอ้ลูกเปี้ยนไหนนั่นน่ะ
ครับผม
42,000ตั้งแต่ค่าเดิมมันเดี๋ยวนี้สิขาย19
โอ้นี่ 42,000บ่ครับ
โอ้ยกำไร300เอาไปเท่านั้นน่ะ
ตัวนี้แหละครับนี่ ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ขายแล้ว45
45นะครับ ขายแล้วเหลือตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้แหละ
ตัวนี้ตัวแม่
แต่ก่อนราคาซื้อไป40,000นี่ขาย19,000
ตัวนี้ตัวแม่นะครับลำปีสกินหายแล้ว
บ่น้ำส่งมาเอาเอง
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
นั่นเอาแล้วไอ้นี่ไอ้หมวกแดงๆนี่
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม ตัวนี้เนาะ โอ้ผมขอผ่านก่อนนะครับ
นี่ว่าเงิน
เอา20,000ซื้อบ่ได้จ้ะ
โอ้ไปไหนวะ
ให้พอได้เป็นรูปจังไหนพอจังซี่ พอมารูปไปแล้วเดี๋ยวเราจะบ่ได้ซื้อคนละเท่าเอ้ยบัดนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม